สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับช่องเต็มข้อสล็อตนะวันนี้เรามากับเกมโชคลาภแห่งคเนตนะครับผมโอเค ให้พูดแบก เอามาส่องมือนะจัดไปเป็นหนึ่งร้อยเลย free spin เลยใจถึง แปดไม้นะครับผมไป ไม้แรก เอา ขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อย บังบังมาไหม อืมขอบังขอบัง เฮ้ยสวยจัดดอกนี้ อุ้ยกินงัวไปดิคูณยี่สิบสี่อือสามหมื่นแปดบังมาเปล่า บังมานี่โหรวยเลยนะบังอะโอ้โหบังไม่มาวะ เก็บไปสี่หมื่นนะไม้เดียวนะรู้เรื่องเลยนะ นะแป๊บเดียวเอง อือหือเอามาสองหมื่น โชคมาจริงๆคเนตเราครับผม อือเจ็บไปสี่หมื่น แต่เล่นๆกันกัน เอาสี่สิบสักสามสิบไม้พอ เอ้ยสวยๆไม่มาวะ เฮ้ยอืออีกแล้วนะ มาหน่อยเปล่ามาเลยเปล่ากดเลยนะไปมาอีกแล้ว free spin มาดีจริงๆซื้อก็แตกปั่นก็แจกโอ้โห โอ้ยสิบ เอมาเลยช่องแรกจบเลย อืมสิบเอมา เป็นเจไปก่อนนะเป็นเจไปก่อนนะ เอก็ได้คิวก็ดีเนี่ยช่องสามเนี่ยเอ้ยมาทั้งสองเอมา เอ้ยอะไรวะ โอ้โหเขามีไม่มานะ อืม ขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อย กินสิบแล้วกินสิบแล้วตอนนี้ สองไม้สุดท้ายว่าไงอืมไม่มาเลยวะ อืมฟรีฟรีจริงๆของฟรีจริงๆ ไปครับ อีกยี่สิบสามไม้ เป็นไงเป็นกันนะ อืมบวก พวงมาลัย เฮ้ยบังอือ บังก็บังมิดเลยบังหายไปเลย อ้าวยังไงเอ่ยเคอือเคไม่มา โอ้โหเคก็ไม่มาบังก็ไม่มาใครมาบ้างเนี่ย เอ้า เฮ้ยบังเออบังมาว่ะสวยๆด้วยโอเคสิบไปก่อนสวยๆนะ เป็นสวยๆได้ไหม เป็นเคซะงั้นอืออยากได้สวยๆแต่เคมา ไป โอ้โห อะ ไม่ไหว ได้ก้อนเดียวมันให้เราก้อนเดียว โอเคนะครับมาสองหมื่นกลับบ้านไปสองหมื่นเอ้ยกลับบ้านไปขอโทษนะครับห้าหมื่นสามนะโอ้ย มาครั้งแรกก็ปังเลยอะ โอเคนะฝากเป็นกำลังใจผมด้วยเป็นกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อติดตามความเคลื่อนไหว และอยากรู้ว่าผมเล่นเกมเว็บไหนค่ายไหนที่ให้แบบนี้นะตามไปที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ